สวัสดีค่ะ พบกับช่อง SONYA VARIETY นะคะ วันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ มาติดตามข่าวเราชนะกันนะคะ เปิด 4 ขั้นตอนเราชนะคนไม่มีเน็ตไร้สมาร์ทโฟนต้องไปที่ไหน ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะสำหรับประชาชนที่ผ่านการคัดกรองจะได้ไม่เกิน 3,500 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะวันที่ 10 กุมภาพันธ์ นางสาวกุลยา ตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงรายละเอียดการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะว่าสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง อาทิ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเอง หรือเดินทางไปใช้จ่ายเงินสิทธิที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ เป็นต้น โดยประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือจุดรับบริการเคลื่อนที่ที่รับลงทะเบียน โดยกระทรวงการคลังขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดำเนินการร่วมกับธนาคารกรุงไทยในการให้มีจุดบริการเคลื่อนที่ แล้วก็ยังมีธนาคารออมสินและก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.อีกด้วยนะคะ ประชาชนในกลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษขณะนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 พ.ศ. 2563 เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีค่ะโดยขั้นตอนของประชาชนในกลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษนี้นะคะ 1. ประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 15-25 กุมภาพันธ์ 2564 ที่สาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทย หรือจุดบริการเคลื่อนที่ที่รับลงทะเบียน 2. ต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปใช้ประกอบกับการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์โครงการ ย้ำนะคะ บัตรประชาชนแบบใหม่ก็คือแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ 3. ต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนด้วยการเสียบบัตรประชาชน ผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ 4. ต้องกำหนดรหัส ได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย หรือจุดบริการที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดนะคะ นั่นก็หมายความว่าผู้สูงอายุทุกท่านต้องมีบัตรประชาชนในรูปแบบสมาร์ทการ์ดนะคะทั้งนี้ประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและได้รับอนุมัติวงเงินสิทธิจะได้รับวงเงินสิทธิสนับสนุนเป็นรายสัปดาห์จำนวนไม่เกิน 3,500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือนโดยสามารถใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับการซื้อสินค้าหรือชำระค่าบริการจากร้านค้าในโครงการธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นร้านค้าในโครงการคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการและผู้ประกอบการร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการโดยวงเงินที่รับจากโครงการสามารถสะสมได้แต่จะสามารถใช้จ่ายได้นะคะไม่เกินวันที่31พฤษภาคม2564นะคะเอาเป็นว่าสรุปให้นะคะสำหรับผู้ที่ยังสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าไป สมัครแล้วไปลงทะเบียนแล้วจะสามารถใช้เงินได้ยังไง ก็คือสรุป1ท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ใช้บัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ด สมาร์ทการ์ดแบบไหนหมายความว่าเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่แบบใหม่นะคะ ไปที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือธกส.นะคะเสร็จแล้ว ก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่พาท่านดำเนินการ หลังจากนั้นเงินจะเข้าในรูปแบบไหนก็คือเงินจะเข้าไปในบัตรประชาชนของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็เวลาไปซื้อของก็ใช้บัตรประชาชนไปซื้อทางนี้ก็ คิดว่ารัฐบาลก็ในหน่วยงานต่างๆก็คงคิดรอบคอบแล้วนะคะว่าจะได้ประหยัดงบในการใช้จ่ายด้วยก็คือแทนที่จะสร้างบัตรใหม่ขึ้นมามันก็จะใช้งบมากขึ้นก็เลยใช้ตรงนี้ในการให้บัตรประชาชนเนี่ยค่ะสามารถไปใช้จ่ายเงินได้ในวงเงินนี้นะคะก็คือเดือนละ 3,500 บาท 2 เดือนเดี๋ยวเขาจะทยอยจ่ายให้นะคะแล้วก็ ใช้ได้ไปเรื่อยๆ ในอาทิตย์หนึ่งถ้าใช้ไม่ครบอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหายไปนะคะเขาจะสะสมยอดเงินให้ท่านจนสิ้นสุดวันสุดท้ายในการใช้จ่ายก็คือวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่อง SONYA VARIETY ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ